สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว Facebook และ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ร้านสอเจริญแท็กเตอร์พิษณุโลกนะครับ มีสินค้าเข้าใหม่มานำเสนอนะครับผม ตัวนี้เป็น M9540 นะครับ รถปี 55 ครับ สวยๆเลยครับ เนี่ยครับ ดูน็อตดูเครื่องนะครับ ยังไม่เคยแกะนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ ยังไม่เคยแกะอัดท่อนเลยครับ นี่สภาพยางหน้าครับ ยางหลังครับผม สภาพเดิมๆนะครับ เอี่ยมๆแห้งๆครับ คันนี้อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ มีใบดันหน้า ผาน3ครับ ราคา 720,000 ครับ ต่อรองได้ครับ พร้อมบริการจัดส่งฟรีนะครับ ใช้น้อยนะครับคันนี้ ชั่วโมง 1,332 ชั่วโมงครับผม เอี่ยมๆแห้งๆดีครับ อุปกรณ์2ชิ้นนะครับ ใบดันหน้าแล้วก็เป็นผาน3ครับ ราคา 720,000 บาทต่อรองได้นะครับ ลองมาขับรถได้ดู มาทดสอบได้นะครับ รถอยู่ที่ อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ร้านสอเจริญแท็กเตอร์ครับ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงเครื่องนะครับ เดี๋ยวจะลองขับให้ดูครับผม
ไม่เห็นคำ